ทุกคน วันนี้ทุกคนรู้ไหมว่า ทุกคนทุกคนรู้ไหมว่าผม ผมไม่มีคลิปจะลงแล้ว คือผมไม่รู้ว่าอยากจะ ลง อะไรดีผมยังไม่รู้ เหมือนกัน นะจ๊ะ ส่วนผมยังแรกไม่รู้ว่าวันนี้ผมอยากจะได้อะไรดี ในช่วงนี้ผมในช่วงนี้ผมยังไม่รู้ว่าวันนี้ผมอยากจะ ลงคลิปอะไรดีจะลงคลิปกับ Call of Duty ไหมว่าจะลงคลิปกับ Free Fire ไหม มาจากจาก ทุกคนครับ ทุกคนรู้ไหมว่าในช่วงนี้ผมแทบจะไม่มีลงคลิป วันนี้แต่แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ผมจะลงคลิปเป็นคลิปสไตล์แล้วกัน สไตล์กัน กับช่องผมไม่มีอะไรจะลง จะลองเล่นเกม Call of Duty ดู กับช่วงผมไม่มีคลิปจะลง ไม่ เอ้าอัปเดตหรอ ไวจังอะ ยิงปืนอะไรไหม ทุกคนรู้ไหมว่าในช่วงนี้ผมแทบจะไม่มีคลิปจะลงเลยผมจะลงแค่คลิปนี้คลิปเดียวพอส่วนที่เหลือไม่มีจะลงเลยคลิปจะไม่ลงอะไรอีกแล้ว คลิปไม่มีอะไรจะลงแล้ว ไม่มีอะไรจะลงแล้วไม่มีอะไรจะลงแล้ว โอ้ยก็โหลดช้าไป เล่นเกมอ่ะ เอ้ย วันนี้ผมจะเล่นเกม Neko Nextbot เป็น คลิปที่ผมไม่รู้ว่าผมควรจะลงอะไรดี ผมไม่มีคลิปจะลง เอ้ย อะไรอ่ะเอาไม่ใช่ใคร มาลุยกัน ไปเล่นกัน ไปเล่นกันอะไร โอ้ยแหลกจังอ่ะ โอ้ยเรามันเรามันโหลดช้า โอ้โห นี่ซันนี่ซันนี่เจสันเจสันมันนี่เจ้าคือมันนี่เจ้าคือนักก็นักบวชอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ my god มันน่ากลัวมากเลยอ่า อืมไปหาปืนก่อน วิ่งโอเคตอนนี้ฉันได้ปืนแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้ อุ้ย ฮ่าฮ่ามึงโดนกูแน่ ฮ่าฮ่ามึงโดนกูนี่มึงโดนกูนี่ โอ้โหโหโห อ้าวมัน โอ้ยกาคงยังได้อยู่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  ฮ่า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  ฮ่า โหโหโห โหโห ไปเลย โอ้ยแหลก อ่า
In this game.
โอ้ย มันชอบแล้วไม่ชอบอย่างนี้เลยอ่ะ อือหือไส้แตกพอดี รีเซ็ตใหม่โอ้ยเปิดมาก็เจอต้น โอ้ยมัน อุ้ยตกใจหมด วิ่งอะไรวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แค่ไปผมมาทำไมผมมานี่ ทุ่มทุ่มทุ่ม ทุ่ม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 ซาฮูล่ะ นายโดนฆ่าแน่นายโดนฆ่าแน่ นายโดนอืมนายโดนฆ่าแน่ นายโดนฆ่าแน่ตุ้มตุ้ม ฮิฮิ กลายเป็นซากจะบอกจ่องเหงา เยอะกินคุณเยอะคุณเยอะแล้วมั้ง อะไร สปังกี้สปังกี้สปังอย่างกลางเลย อะไรเนี่ยไปก่อนวัดวัดวัด วัดมวยไหม วัดมวยก่อนนะจ๊ะ เกิดมาทำไมทำไม เกิดมาทำไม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  เกิดมาทำไมคะ ตุ้ม ตึง ปะตึงปะตึงปะตึงโอ้โหโอ้ยกระสุนหมดว่ะ อืม อืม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  อืม เอา โอ้ โอ้ย อืมไส้แตกหนึ่งรอบ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ฉันกดเกรน ฉันเกิดมาแล้วฉันเกิดมาแล้ว จะรู้ตึง สปังกี้สปังกี้ทำอะไรผู้ชน อุ้ยตกใจมัน สปังกี้สปังกี้สปังกี้ นะ ว้าว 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 โอ้ ยิงสักสามทหนึ่ง ไปจุง โย โย่ ไม่มีกิจจะลง ว้ายว้าย อุ้ย กันอุ้ยเฮดช็อต อ้าวทีมเราแพ้ จบเพียงแค่นี้ครับจากช่วงไม่มีคลิปจะลง เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ ไม่มีคลิปจะลงแล้ว